เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหจริงๆผมก็เห็นข่าวนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะ นะ คือแบบ <laughs> ก็ไม่คิดนะครับว่าจะเร็วไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจขนาดนั้นสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟ global นะครับแล้วผมก็ไม่คิดว่า มันจะมาเร็วไม่ทันให้ตั้งตัวแบบนี้ ผมใช้คำว่าโอ้โหแม่เจ้าเอ้ย นะครับตอนแรกผมก็ว่าจะเก็บเพชรนะครับไปเปิดโกฮังบีทนะครับที่ยังอยู่ในตอนนี้ยังอยู่กับเซิร์ฟ global เลยนะ ที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยผมไปดูตู้มันยังเหลือ180ชั่วโมงเลยที่เป็นโปรอ่ะผมก็ยังแบบเอ้ยหรือเราจะเปิดซะอีกรอบว่าแต่พอผมเห็นครับจริงๆอ่ะอันเนี้ยลุงบันอ่ะอย่างที่บอกผมอัดคลิปอยู่เนี่ยลุงบันลงมาตั้งแต่20ชั่วโมงที่แล้วแล้วนะ <laughs> ก็เลยแบบอ้าว ก็หมายความว่าคือถ้าเกิดโผล่มาแบบนี้ครับ คือยังไงอ่ะ มันมาแน่อีกไม่นานไม่รู้นะไม่รู้ว่าผมไม่ได้ไปดูในที่เขา live stream ด้วยนะว่าจะมาวันไหนยังไงแต่คือถ้าลงเพจมาอย่างเงี้ยมีโกคูแปล skill มาเรียบร้อยอย่างเงี้ยคือมันมาแน่ๆครับ ใกล้ๆนี้ด้วยตอนแรกผมรู้ว่าจะเป็น ท็อปโปมาก่อนเซลแม็กมาก่อน what the นี่คือเป็นการเร่งตู้แบบ เร่งแบบข้ามขีดจำกัดเลยนะอาจจะก็ไม่ข้ามขีดจำกัดมากก็ได้นะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างเกี่ยวเนื่องกันอยู่แหละเนาะเพราะว่ามันก็ EZA จริงๆมันก็โปรยมาคร่าวๆแล้วผมเห็นแล้วว่าเขาพยายามจะ EZA จากวันที่7แบบเรียงหน้าเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะประจวบเหมาะกับตู้นี้เข้ามาพอดีนะครับเดี๋ยววันนี้หัวข้อหลักๆเราจะมาพูดคุย กันนะครับมา battle เลยระหว่างโกฮังบีทกับโกคูตัวเนี้ยใครแม่งแบบ ถ้าเกิดเราต้องเลือกเปิดสมมติเราลังเลอยู่แล้วพอคุณเห็นอาจจะเห็นว่าโกคูมาแล้วโกฮังบีทคุณยังไม่ได้อะ วันนี้ผมจะมาให้มุมมองแล้วกันเดี๋ยววันนี้จะพูดหมดเลยแต่เน้นเป็นเรื่องขององค์ประกอบทีมนะความสามารถส่วนตัวผมให้มันอยู่ในระดับ top ใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูทีมในเซิร์ฟ Japan ที่ผมเล่นอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแชร์มุมมองของทีมโกฮังบีทด้วยแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเนาะเพื่อเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆที่กำลังคิดว่าเอ๊ะตูจะไปเปิดเก็บไปเปิดโกคู UI ดีไหมหรือว่าเราจะใส่หมดกับโกฮังบีทนะครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็จะมาให้มุมมองกันเพราะว่าผมเล่นเซิร์ฟ global อยู่ผมเล่น2เซิร์ฟนะแต่เซิร์ฟ global ผมไม่ค่อยเน้นหนักไงแต่ตอนเนี้ยว่าจะพยายามไปฟาร์มเพชรหน่อยเพราะว่าผมไม่มีโกคู UI ไงแล้วก็ประจวบอย่างที่บอกมันกลับมาในเซิร์ฟ global เร็วเกินกว่าที่ผมคิดไว้ผมอาจจะ เก็บเพชรทั้งหมดนะครับไว้ตัดสินใจนี่แหละมาเดี๋ยวพาไปดูทีมที่ผมใช้กันแล้วก็จะมาเปรียบเทียบไปดูครับผม โอเคครับผมเรามาเริ่มที่ตัวของทางด้านของโกฮังกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับผมนะโกฮังครบเครื่องเราคงไม่ต้องบอกนะครับว่าโกฮังนี่แม่ง อย่างที่บอกเนาะไม่ต้องบอกไม่ต้องแพร่มากนะครับตัวเดียวคือจบนะครับตัวเดียวคือเหลือเฟือนะครับเขาเก่งครบจบในตัวเองได้อยู่แล้วเป็นตัวละครที่แบกเราได้แทบจะทุกด่านในเกมนี้จริงๆในขอแค่คุณมีโกหังถ้าคุณมีโกหัง2ตัวเนี่ยเท่ากับว่าคุณแทบจะการันตีผ่านได้เลยนะด้วยความที่ว่าโกหังเนี่ยมัน save เพื่อนความสามารถสุดขี้โกงคือ provoke ศัตรูเข้ามาตีโกหังถ้าเกิดเรามี2ตัวแล้วก็ จะเท่ากับว่าเราสร้างความปลอดภัยให้กับเพื่อนๆได้ภายใน2 turn นั้นได้เลยนะครับโดยที่เรากดของเพื่อนไปก่อนและอีก turn หนึ่งเรากดตัวของเราอีกตัวหนึ่งก็คือแบบ แทบจะแบบอมตะเลยอ่ะคือแบบฟรีอะได้ตีบอสฟรี2 turn ไม่เป็นอะไรที่แบบ ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะครับอะไรไอการสามารถที่จะตีได้2 turn ที่แบบไม่ต้องรู้สึกว่าเราจะตายได้เลยอันนี้คือมันดีเวอร์เนี่ยเพราะฉะนั้นโกฮังก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ออกแบบมาค่อนข้างดีค่อนข้างเก่งเหมาะสมสำหรับก็เป็นตัวแบกใน ID สำหรับคนที่ไม่มีตัวละครที่แบกได้เลย นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าตู้ของโกฮังบีทเนี่ยมันก็มีพวกโกคูพวกป่าเบ2ตัวเนี้ยที่มัน top tier เนี่ยอยู่ด้วยมัน EZA แล้วมันเก่งมากนะครับมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เพราะฉะนั้นอ่ะโกฮังอ่ะก็เป็นตัวเลือกแรกที่ดีนะครับสำหรับคนที่ กำลังมาเริ่มเล่นแล้วถามว่ากดคุ้มไหมต้องบอกว่าคุ้มค่ามากคุ้มค่าแม้ว่าคุณจะเติมเงินหรือว่าไม่เติมหรือเป็นสายฟรีหรือสายเพชรน้อยอะไรเงี้ยโกฮังอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คุณจะต้องมีติด ID สำหรับผมนะ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คุณควรจะมีติด ID นะครับแล้วก็รูปแบบของทีมเนี่ยก็คือไอ้ตรงนี้นะไอ้ใหม่เอ้ยมันตัดตัวเหมือนเดิมไม่ได้นะครับเนี่ยทีมอ่ะมันจะมีเนี่ยที่ผม จัดมาเนี่ย ผมยังมองว่าทีมเนี่ยที่ผมจัดมาค่อนข้างที่จะเป็นทีมที่เกือบจะ เรียกว่าโหดสุดใน ID ล่ะนะครับผมว่าตัวละครที่มีตอนนี้มันน่าจะ ไม่มั่นใจว่าจะแพ้ทีมอะไรไหมนะแต่ถึงแพ้ก็แพ้ไม่ได้มากอาจจะเป็นจังหวะที่ไม่ดีอะไรแบบเนี้ยมันก็มีตายได้อาจจะตายตรงแกมมาแทงไม่ไหว โกจิต้าไม่หลบอะไรแบบเนี้ยโกคูไม่หลบอ่ะไอ้นี่มันเป็นปกติของมันอยู่แล้วเนาะแต่เปอร์เซ็นต์ผ่านมันจะมีมากกว่า นะครับผมเนาะก็อันนี้เป็นรูปแบบทีมนะที่เห็นว่าทีมสำเร็จรูปที่ผมใช้บ่อยจะเป็นทีมนี้ที่เหลือก็ปรับตามด่านไปส่วนมากเราจะไม่ค่อยได้เล่นทีมที่มัน <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นทีมที่แบบ ที่เราหวังไว้หรอกนอกจากด่านมันจะไม่กำหนดหาเหวอะไรเลยอย่างเงี้ยเราจะได้ใช้แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยครับเนาะแต่อย่างที่บอกถ้าพูดถึงภาพรวมของโกฮังบีทเนี่ยมันเป็นตัวที่แบกคุณได้จบได้คือขอแค่คุณใส่โกฮังบีทไปได้อะเปอร์เซ็นต์ผ่านคุณก็มีสูงแล้วอันนี้คือมุมมองสำหรับโกฮังบีทของผมนะ แล้วเดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่งครับมาดูของโกคู UI บ้าง เศร้าอ่ะไม่อยากเปิดเลยอ่ะเพราะไม่มีอ่ะ โกคู UI เป็นยังไงบ้างในความคิดผม นี่ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผม cheer up ให้เปิดมากๆเลยนะครับตอนตู้มาผมมีคลิป2คลิปเลยนะเปิดเถอะไอตัวเนี้ยในการทำทีมได้ทีมหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็มีไปแล้วผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งครที่ผมอวยถ้าถามว่าจะมีตัวอะไรที่ในเกมเนี้ยอยากให้คุณต้องเปิดนะครับก็มีอยู่2ตู้นี้ก็คือโกฮังบีทกับโกคูและซึ่งแม่งมาพร้อมกันด้วยคราวนี้แหละคือนรกแล้วเนาะอันนี้ทีนี้อย่างที่บอกเราจะมาให้มุมมองนะครับว่าเราจะทุ่มเปิดใครดี2ตัวนี้เอาพูดถึงโกคูความสามารถรวมๆของโกคู ก่อนแล้วกันนะอาจจะมีผู้ผิดบ้างขออภัยนะโกคูสำหรับผมร่างแรกต้องบอกว่าร่างแรกของโกคูเนี่ยผมมองว่ามันยังไม่ได้พีคขนาดแบบ พระเจ้าโอ้โหมันอะไรครับนี่ไม่ขนาดนั้นครับยังมีบางจังหวะที่วูบได้เลยนะครับหมัดเดียววูบได้เลยมีครับกรณีที่ถ้าคุณไม่หลบแบบเปิดมานะคุณเอามันไปไว้ช่องแรกครับแล้วแบบ มันไม่หลบอ่ะมันไม่หลบเลยนะโชคร้ายเลยซึ่งเป็นผมเป็นประจำเลยไม่หลบแล้วแบบ โกคูครับมันมีความสามารถที่ต้องถ้าโดนตีครั้งแรกครับมันจะโดนเต็มๆแล้วมันจะมีความสามารถติดอีกครั้งก็คือจะมีการ์ด all attack มาให้นะครับผมเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับรับการโจมตีแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้โดนโจมตีก่อนเนี่ยอย่างที่บอกคือ มันจะไม่มีความสามารถการ์ดมาให้ซึ่งเราถ้าเกิดเราจังหวะที่เรานั้นแบบซวยมหาซวยจริงๆเราโดนท่าไม่ตายก็มีสิทธิ์ร่วงไปนอนได้เพราะว่าไอ้การลด damage ที่ติดมาให้เนี่ยมันยังไม่เขาเรียกว่าอะไร มันยังไม่เพียงพอนะครับที่จะรับ damage อะไรได้ขนาดนั้นแม่งเสือกเป็นภาษาญี่ปุ่นอีกนะครับผมไม่เป็นไรนะแต่จะบอกว่าข้อเสียของมันอ่ะอาจจะแค่ระวังแค่เรื่องจังหวะแรกแต่สำหรับโกฮังบีดมันคนละเรื่องเลยนะคนละภาพเลยนะโกฮังบีดคือเด่นในเรื่องของการแทงมากเอาไปไว้ช่องแรกได้แบบสิ้นคิดเลยไม่ต้องคิดอ่ะเอาไว้ช่องแรกเลยนะครับเพราะมันต้องเป็นตัวที่ต้องโดนกระทืบอยู่แล้วด้วยโกฮังมันถึงจะ damage เพิ่มแต่โกคูอาจจะ ลุ้นนิดนึง แต่มันก็หลบบ่อยนะผมต้องบอกงี้มันหลบบ่อยนะแต่มันแล้วแต่ ID แล้วแต่ดวงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะวางช่องแรกอ่ะคุณคิดดีๆนิดนึงนะครับจุด peak ที่สุดเลยของโกคูเนี่ยมันจะมาอยู่ที่ร่าง2ครับ ร่าง2เนี่ยมันจะเป็นร่างที่แบบโอ้โห เทพจัดตัวเนี้ยร่างที่ผมบอกเลยโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับเป็นร่างที่ full power ที่สุดในเกมแล้วนะครับผมให้ในอยู่ในระดับใกล้ๆเคียงกับโกฮังบีได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเรื่องของความสมดุลเนี่ย มันจะพูดอย่างนั้นก็ยากนะผมให้มันใกล้ๆกันแล้วกัน ผมให้ไอ้โกคูเนี่ยกับโกฮังบีมันใกล้ๆกันเพราะว่าไอ้นี่มันก็เก่งอ่ะ มันหลบแล้วมันเคาน์เตอร์อ่ะแม่งก็เก่งจัดๆเลยเนี่ยผมซึ่งในเกมเนี้ยตัวละครที่ทำอย่างเงี้ยก็มีน้อยอ่ะมีไอ้เบจิโต้แต่มันก็ไม่ใช่ขนาดนี้ไง โกคูตัวนี้มันก็เลยดูแบบ ไม่ได้ดูแบบอะดูแบบเก่งเกือบๆผมให้เท่ากับโกฮังบีทนะครับแต่คุณต้องแปลงร่างก่อน <laughs> ซึ่งเงื่อนไขในการแปลงร่างมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมมันก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ไอ้หลบเนี่ยมันก็แล้วแต่เวรกรรมอย่างที่บอกนะครับผมเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบในส่วนของโกคูเนี่ยที่ไม่น้อยไปกว่าโกฮังบีทเลยนะครับผมนั่นก็คือการที่มันสามารถกางอาณาเขตนะครับผมทำให้เพื่อนๆในทีมนะครับผมมี Attack Defense บวก 15% แล้วก็ล็อกมันเหมือนมันเขาเรียกว่าอะไร มันจะการันตีเลยครับว่าตอนนั้นตีโดนแน่ๆนะครับแล้วก็พวกแคทเลวออกอตเนี่ยมันก็ได้บวกพลังโจมตีเข้าไปอีกนะครับผมชอบตรงนี้นะมันก็เลยเป็นความสามารถที่ซับเพื่อนได้ค่อนข้างที่แบบ โหดอ่ะผมใช้คำว่าโหดแล้วกันนะครับมันบวกพลังของเพื่อนๆในทีมให้มันเก่งอีกบวกทั้งตัวละครของมันนะครับเป็นตัว damage ที่ support ได้คือ เรารู้อยู่แล้วโกคูต้องมาอยู่ตำแหน่งแรกเพราะว่าการที่มายิงถ้าไม่ตายหนึ่งครั้งครับมันจะเพิ่มในส่วนของ Attack and Defense ให้เพื่อน 59% ซึ่งแม่งเยอะมากๆบวกกับกลางอาณาเขตของมันอีกมันทำให้เลยผมรู้สึกว่าโกคูเนี่ยมันเก่งมากๆนะครับนั่นแหละครับอย่างที่บอก มาถึงช่วงเลือกแล้วผมพูดภาพรวมหมดแล้วนะช่วงเลือกถ้าถามผมพี่จะเลือกใครระหว่างโกฮังบีทที่แบบว่าทำให้ทีมสมดุลไม่ตายได้กับโกคูที่ก็เหมือนกันเอ้ยผิดตัวไม่มีกันขออภัยเป็นนึกว่านี่เป็นโกคูแล้วถอดเสื้อเหมือนกัน ถ้าเป็นผมนะตอนนี้เลยนะครับที่อัดคลิปอยู่แล้วก็ต้องเตรียมตัว จะไปฟาร์มเพชรต่อแล้วด้วยผมจะเลือก <laughs> ผมจะเลือกโกคูครับ เราต้องบอกก่อนว่าโกฮังไม่ได้อ่อนไปกว่าโกคูนะเก่งก็พอกันเลยแต่โกคูต้องแปลงร่างนะถึงจะเก่งก็พอโกฮัง ที่ผมเลือกโกคูนะครับเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้จะมาให้มุมมองเรื่องนี้ด้วยทีมครับสิ่งที่ผมรู้สึกว่าทีมเป็นตัวตัดสินของทั้งสองตัวนี้นะครับผมให้มูลค่าของทีมนะครับต้องบอกว่าถามว่าโกฮังเนี่ย ถ้าเราดูที่ทีมของโกฮังบีจริงๆเนี่ย <laughs> แล้วผมไม่ต้องบอกอะไรมากใช่ไหมครับจริงๆถามว่ามันลิงก์กับโกฮังบีดีไหมมันก็ลิงก์ดีไม่ได้ว่ามันลิงก์ไม่ดีมันลิงก์ดีหมดเลยซึ่งทีมไม่ก็เกือบเหมือนกันหมดแต่ถ้าเราถามถึงว่าความ overpower ของทีมที่มันครบแบบจบครบจบในตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราตัดภาพแล้วกลับมาดูที่ทีมของโกคูกับโกฮังบีเราก็จะพบว่าทีมของโกคูที่เป็นจักรวาลที่7เนี่ยแม่ง full power จัดๆเลยทุกทีมด้วยนะครับแล้วโกคูเนี่ยมันเป็นผู้นำจักรวาลต้องรอดจักรวาลต้องรอดหมายความว่า เราสามารถนำตัวจักรวาลต้องรอดทั้งหมด ใช่วะเดี๋ยวกูพูดมั่วอีก <laughs> ใช่นะครับนำจักรวาลต้องรอดหมายความว่าตัวที่อยู่ในแคทจักรวาลต้องรอดสามารถที่จะมาอยู่ทีมของโกคูได้มันยิ่งทำให้ทีมนี้ มันเก่งเข้าไปอีกหนึ่งคือมีจีเลนตัวนี้ที่ ECA แล้วแบบเก่งโคตรๆและ2นะครับมี จีเลนไอตัวเวนนี่อีกตัวหนึ่งที่เก่งแบบเก่ง โอ้โหเลยทำให้จักรวาลที่7ตอนนี้ผมให้เป็นทีมที่เก่งที่สุดในเกมไปแล้วแซงหน้าของทีมซูเปอร์ฮีโร่ของโกฮังไปแล้วคือโกฮังอย่างที่บอกมันจะเก่งก็จริงแต่มันก็ยังใช้โกคูกับป่าเบตัวนี้ที่แม่ง top tier มากและอย่างที่บอก โกคูกับป่าเบตัวนี้มันเก่งในทีมโกฮังยังไงแล้วมันมาเก่งกับทีมของโกคูด้วยซึ่ง อย่างที่บอกอีกแล้วโกคูกลางอาณาเขตไอ้2ตัวเวนตะไลนี่ยิงที30ถ้าจำไม่ผิดนะเกือบ30ล้านโดยเฉพาะป่าเบของผมแม่งคึกจัดๆเลยยิงทีบอสตายแบบตายเลยอ่ะ คือมัน คือถ้าพูดโดยรวมอ่ะมันไม่ค่อยห่างกันมากแต่ถามว่าชอบใครชอบรูปแบบการเล่นใครมากกว่ากันผมชอบโกคู UI มากกว่าผมอยากได้มากเพราะว่าทีมจักรวาลที่7ผมพร้อมแล้วก็ตัว EZA ผมเชื่อว่าคนที่เปิดโกฮังบีทอ่ะคุณน่าจะได้ไอ้2ตัวนี้ลุงไปแล้วแล้วจะบอกว่ายินดีด้วย ลุงบันก็จัดเต็มมาให้เลยไม่เหงาอีกแล้วแล้วเดี๋ยวเพื่อนของเขาครับตัวนี้ถ้าใครมีก็ยินดีด้วย EZA และเก่งมากแทงได้ด้วยนะครับแล้วก็ไอ้นี่ใช้ได้ไม่ได้ขี้เหร่เลยแต่อย่าโดนตีหมู่แล้วกันอันนี้ปิวนะแต่เก่งไอ้หานี่เก่งมากนะครับจุดอ่อนทีมเนี้ย บอกอย่างเดียวเลยนะจุดอ่อนของทีมจักรวาลที่7ที่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมันมีเงื่อนไขที่ว่าต้องจัดตัวละคร ตัวดี ทั้งหมด5สีมันจะมีสีแดงอ่ะที่คุณอาจจะรู้สึกแบบ ไม่เงยแบบขัดใจคุณนิดนึงอะไรแบบนี้รู้สึก แม่ง มันจะมีตัวอะไรว่าก็คือไอ้ห่าเนี่ยมันเก่งเก่งครับแต่ว่าไม่ค่อยหลบครับไม่รู้เป็นไรนะผมจะชอบใช้ ไอ้นี้มากกว่าเว้ยถ้าเป็นทีมนี้นะ ผมจะชอบใช้ดิสโป้อะ ดิสโป้ของจักรวาลต้องรอดมากกว่าว่าดิสโป้มันผิวอีกอะจริงๆนะถ้าพูดถึงความผิวนะ ดิสโป้มันอยู่ในตู้โกคูเลยเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้ห่านี่ผิวกว่าโกคู ULR โกคูอีกไม่รู้สิผมรู้สึกผมเล่นไอ้นี่มาไอ้นี่มันผิวจะจัดเลยอะ แล้วก็ลองดูนะครับ ผมรู้ไอ้นี่ผิวจริงหลบแบบหลบกระจุยเลยอะผมรู้สึกชอบไอ้นี่มากกว่าโกคู LR อีกอะ LR สีแดงนะ เนี่ยผมก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่อย่างที่ผมบอก ถ้าในมุมมองผมตอนเนี้ยตู้โกฮังผมจะไม่เปิดแล้ว ผมเก็บเพชรเลยเก็บเงียบเลยเงียบเลยเงียบแบบไม่เปิดแล้วมีนะมีตอนนี้พิมพ์เพชรเกือบ300ไม่เปิดผมจะรอโกคูครับแล้วผมจะใส่หมดแม็กเลยกับตู้โกคูเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มเพชรมาให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วเดี๋ยวดูกัน <laughs> ว่ารอบนี้ผมจะได้ไหมนะครับผมขอ ย้ำอีกทีนะโกฮังไม่ได้กากไม่ได้อ่อนไปกว่าโกคูเลยแต่ทำสลับผมเนี่ยผมชอบโกคูกว่าตรงที่ทีมจักรวาลที่7ของผมพร้อมแล้วทั้งเซิร์ฟ global และ Japan นะบอกงี้เลยทั้งเซิร์ฟ global และเซิร์ฟ Japan ทีมจักรวาลที่7ของผมพร้อมมาก พร้อมที่แบบรอโกคูเข้ามาตัวเดียวมันจะครบสมบูรณ์แบบนะครับผมเนาะแล้วก็แล้วคุณจะได้เห็นตอนที่โกคูมาแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันทำอะไรได้หลายอย่าง มากๆหลบเคาน์เตอร์นะครับผม ยิงถ้าไม่ตายเพื่อน Attack and Defense เพิ่มผิวหลบผิวมากนะคุณจะได้เห็นเลยนะครับแล้วก็ลิงก์กับป่าเบโกคูนี้ได้ดีมากซึ่งจริงๆโกคูมันเอาโกฮังบีเข้ามาในทีมได้ด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคือมัน นั่นแหละถ้าจัด tier ตอนนี้นะ ถ้าจัด tier ณตอนนี้เลยตอนที่ Worldwide มาผมจะจัด tier ตอนที่ Worldwide มาอีกรอบหนึ่งถ้าจัด tier ตอนนี้เลยครับในใจผมอ่ะผมจะให้ LR โกคู UI อ่ะ อยู่เหนือกว่าโกฮังแต่ต้องเป็นร่างหัวงอกนะเว้ย แต่ต้องเป็นร่างหัวงอกนะแต่พอจัด tier จริงๆอ่ะ มันก็เอาร่างแรกมารวมด้วยอ่ะซึ่งอาจจะให้ เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันว่าเดี๋ยวรอวายก่อนนะจะทำให้ตัดสินใจได้ง่ายในการจัด tier นะครับแต่ถ้าถามผมนะตอนนี้ผมจะเชียร์โกคูแล้วก็ผมคิดว่าโกคูมันค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะเสถียร ใช้ว่าเสถียรไม่ได้ค่อนข้างที่จะ ปิดเกมอ่ะปิดเกมไวได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะครบออลาวนะครับใกล้เคียงโกฮังอ่ะกูพูดก็วนไปวนมาเอาว่าแม่งเก่งด้วยกันทั้งคู่อ่ะแต่ถ้าให้เลือกอ่ะ ผมเลือกโกคูนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยิ่งพูดยิ่งวนเนาะเพราะว่ามันตัดสินใจยากจริงๆแล้วก็ผมก็เข้าใจกับคนที่แบบเจอสถานการณ์เดียวกับผมคือบางคนน่ะเปิดให้ตายแล้วยังไม่ได้โกฮังบีทเลยอย่างผมเนี่ยมันก็ต้องมีเว้ยนะครับ แล้วคุณก็จะต้องเกิดการลังเลผมแหละผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาดีกว่าว่าเป็น ส่วนหนึ่งที่ตอนนี้ที่ผมพิจารณาอยู่นะ โกฮังบีทโกคูเปิดใครดีซึ่งผมก็ยังไม่ได้โกฮังบีทแล้วผมตัดสินใจได้แล้วเพราะว่าผมมามองดูว่าในทีม ID ผมอะ มีใครแล้วเรามองไปในอนาคตอะ ลองดูว่าเอ๊ะ โกคูมา ทีม แม่งสมบูรณ์แบบ ไปได้ไกลนะครับแล้วผมคิดว่าในอนาคตอะตัวที่อยู่ในจักรวาลต้องรอดอะมันน่าจะสามารถเล่นอะไรได้อีกเยอะนะครับผมมันยังมีอีกหลาย cutscene ที่ผมรู้สึกว่า ลุงบันทำเพิ่มได้ผมว่าภาคนี้ลุงบันยังทำเพิ่มได้แต่สำหรับภาคของโกฮังบีเนี่ยผมว่าไม่น่ามีแล้วครับ <laughs> น่าจะหมดแล้วเพราะมาหมดแล้วเนี่ยมาหมดแล้วใส่มาหมดแล้วโกฮังใส่มาหมดแล้วไม่น่าจะมีตัวละครใหม่กว่านี้อีกแล้วนะอาจจะมีเอ้ยลืมอาจจะมีโกฮังคู่ปิกโกโลไง น่าจะได้อีกตัวหนึ่ง <laughs> น่าจะได้อีกตัวหนึ่งน่าจะ ได้อีกตัวหนึ่งนะครับนะน่าจะได้เนี่ยเป็นคู่ไงเป็นการ์ดคู่แล้วล่างเนี้ยยืนอยู่ด้วยกันนะอันนี้น่าจะได้อีกตัวหนึ่งนะครับแต่จักรวาลต้องรอดเนี่ยผมว่ายังเล่นได้อีก ผมว่ายังเล่นได้อีกอาจจะเป็นตัวเฉลิมฉลองครบรอบ10 ปีหรือเปล่าไม่รู้เป็นโกคูหัวขาวกับป๋าเบตัวนี้ยืนคู่กันกับโกฮังบีปิกโลหรือเปล่าไม่รู้นะครับยังเล่นได้อีกผมว่าทั้งสองตัวนี้ยังเล่นได้อีกและผมเชื่อว่าไอทีมหาเนี่ย ยังไปได้อีกน่าจะยังมีตัวมาเสริมได้อีก นะครับผมเนาะเดี๋ยวดูกัน นะครับต้องบอกว่า2ทีมเนี่ยมัน top tier อยู่แล้วเพื่อนก็ไปตัดสินใจเองแล้วกันผมให้ข้อมูล ประมาณนี้นะหวังว่าจะช่วยของเพื่อนไม่มากก็น้อยนะพยายามแบบ รู้ตัวเองมีไอเดียอะไรพยายามจะเสริมไปในไอเดียให้หมดแล้วแล้วก็ไหนๆก็เราคิดว่าเราก็เจอคนที่บอกเนาะเจอคนประสบปัญหาเดียวกันก็อยากมาแชร์ให้ทราบประมาณนี้นะครับเพื่อนมีความคิดเห็นอย่างไรเก็บเพชรกันได้อย่างไรแล้วแล้วก็มีแผนที่จะเปิดตัวอะไรนะครับหรือว่าจะเปิดโกฮังต่อแหละพี่ผมว่ามันเก่งกว่าอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมประมาณนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม